โอเคทุกคนมาเริ่มดูกันที่ข้อ เอ สองศูนย์สองเก้า กันเลย จากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะสรุปตั้งแต่ test case ให้ฟังแล้วกัน เพราะว่า test case เนี่ยเข้าใจง่ายมากกว่า สมมติว่าให้ input เข้ามาเป็น หนึ่ง ก็จะเป็นตารางที่เป็นหนึ่งคูณหนึ่งออกมา ได้ผลลัพธ์เป็น ศูนย์ ตัวเดียว ถ้าให้มันเป็น สาม ก็จะปริ้นภาพสองมิติที่เป็นสามคูณสามขึ้นมา โดยที่แสดงผลเป็น ศูนย์ แบบขั้นบันไดแบบนี้ และก็ เจ็ด ถ้าใส่ เจ็ด เข้าไปจะปริ้นผลที่ออกมาเป็นสองคูณสอง โดยที่มี ศูนย์ เนี่ยล้อมรอบ ล้อมรอบขั้นบันได และด้านในไส้ในเนี่ยก็เป็น หนึ่ง ถ้าเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยพอกลับมามองภาพเก่า ก็เห็นว่ามันล้อมรอบเหมือนกัน แต่ว่าด้านในเนี่ยไม่มีไส้ก็เลยไม่มี หนึ่ง เพราะฉะนั้นวิธีคิดของข้อนี้ก็คือ มันจะเป็นเรื่องของ nested loop เราก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละตัวที่เลขนั้นอะผูกอยู่ ค่า i กับค่า j นั้นอะคืออะไร พี่ก็อันดับแรกอะพี่ก็รับค่า n เข้ามาถูกปะ แล้วก็สร้าง for loop ซ้อนกันขึ้นมาเลย พอเรารับ for loop ขึ้นมาสองอันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาพิจารณาว่ามันมีเงื่อนไขอะไรเนี่ยที่ทำให้มันเป็นขั้นบันได แล้วก็มีไส้เป็นหนึ่งได้ อันดับแรกเราต้องเข้าใจ nested loop กันก่อน อ่ะ พี่ก็ยกตารางนี้ขึ้นมา โดยที่ตารางนี้เนี่ยแสดงค่า i กับค่า j โดยที่ตัวแรกเป็น i ตัวที่สองเป็น j ทางโปรแกรมถ้าสมมติว่ามี for loop ซ้อนกันสองชั้น หมายความว่าขั้นที่อยู่ด้านในเนี่ยมันคือค่า j ด้านนอกคือค่า i เวลาทำงานเราจะทำค่า j ด้านในให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปทำด้านนอกต่อ เพราะฉะนั้นการทำด้านในให้เสร็จก่อนเนี่ยก็คือทำแถวนี้ให้เสร็จก่อน เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเรียกว่า for loop ด้านใน ซึ่งแสดงถึงค่า j แล้วก็แกนตั้งจะเรียกว่า i ซึ่งแสดงถึง for loop ด้านนอก และการทำงานมันก็เป็นดังนี้ถูกปะ ก็คือตอนที่ i เนี่ยเป็นศูนย์และ j เข้ามา และ j มันจะบวกบวกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทั้งแถวนี้ i จะเป็นศูนย์เหมือนกันหมดเลย แต่ว่ามีแค่ค่า j ที่ถูกบวกหนึ่งเข้าไปเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอทำเสร็จปุ๊บบวกกันได้ อ่ะบวกกันไปเจ็ดตำแหน่ง ก็จะออกลูปมาแล้วก็ปริ้นเว้นบรรทัด อ่ะก็เว้นมาใหม่ แล้วก็มาปริ้นค่าที่เป็น i บวกบวก i จากศูนย์ก็เลยกลายเป็นหนึ่ง ทั้งแถวก็เป็นหนึ่งหมดเลย แล้วก็จะมีค่า j ที่เปลี่ยน อันนี้ก็คือภาพสองมิติของ nested loop ในส่วนของโจทย์ที่ต้องการก็คือ โจทย์เขาต้องการว่าให้ปริ้นเป็นค่า อ่ะ แนวทะแยงแบบนี้ พี่ก็เขียนเลย แล้วก็มีค่าแนวตั้ง แล้วก็มีค่าแนวนอน โดยที่ตรงนี้จะไม่แสดงผล แล้วก็ด้านล่างจะแสดงผลเป็นเลขหนึ่งทั้งหมด พอเราเห็นภาพนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูความสัมพันธ์ว่ามันสามารถเป็นแนวทะแยงแบบนี้ได้ไง พอเราดูความสัมพันธ์ของ i กับ j อ่ะเราก็จะเห็นว่าค่า i กับค่า j มีค่าเท่ากัน ในแนวทะแยงนี้นะ ต่อมาพี่ขอดูแนวตั้งบ้าง ปรากฏว่าความสัมพันธ์ของ i กับ j เนี้ย เราจะเห็นค่า j ถูกปะว่าค่า j อ่ะเป็นศูนย์หมดเลย ในส่วนของด้านล่างจะเห็นว่าค่า i เป็นหกหมดเลย แต่ว่าอันเนี้ย i เป็นหกหมดเลยก็ต่อเมื่อ input เป็นเจ็ด ถ้า input เป็นสามก็จะได้ค่า i อ่ะเป็นสองถูกปะเพราะว่ามันลบไปหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีค่า n เนี่ยเป็นสิบ เพราะฉะนั้นค่า i ก็ต้องเป็นเก้า i จึงเป็นค่าที่แปรผันตาม n ลบหนึ่ง พอเรารู้เงื่อนไขดังนี้แล้วว่าอะไรสามารถเติมศูนย์ลงไปบ้าง ทีนี้เรากลับไปดูที่โค้ดกัน พี่ก็สร้างขึ้นมาก่อน for loop ด้านนอก แน่นอนว่า for loop ด้านนอกเนี่ยจะต้องมีค่า i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า n แน่นอน แนวตั้งจะครบหมด แต่ว่าค่า j เนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือ j ต้องน้อยกว่าเท่ากับ i เพราะว่าทางฝั่งด้านนี้ที่ไม่ใช่ขั้นบันไดอ่ะ เราจะไม่ไปดูมันเลย พี่เลยใช้ j น้อยกว่าเท่ากับ i แทน ก็จะเหลือแค่ขั้นบันไดฝั่งนี้ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าอยากให้ด้านนอกมันกลายเป็นศูนย์ พี่ตั้งเงื่อนไขขึ้นมาว่า ถ้า j เท่ากับศูนย์ หรือ j เท่ากับ i หรือค่า i เท่ากับ n ลบหนึ่ง จะปริ้นศูนย์แล้วก็ตามด้วยเว้นวรรคออกมา อ่ะ เป็นดังนี้ หรือไม่ก็เป็นกรณีอื่นที่อยู่ในขั้นบันได ก็จะปริ้นหนึ่งออกมาหมดเลย พอทำเสร็จพี่ก็จะทำ j บวกบวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสามารถปริ้นภาพนี้ได้จริงๆ แล้วก็ไส้ในกลายเป็นหนึ่ง แล้วก็วนครบทุก อ่ะ วน วนครบทุกรอบ ก็จะได้ภาพที่เป็นเรื่อง nested loop แล้วก็ขึ้นอยู่กับภาพนี้ออกมา จากข้อนี้ก็จะประมาณนี้